โอเคครับ วันนี้เราจะพามาดู เอ่อ งานตัวนี้นะครับ เป็น everest Titanium Titanium Plus ขับสองนะครับ ใส่ตัวไฟ matrix led ไปแล้ว matrix led เนี่ยครับ เพิ่งใส่ไปเลยนะ สดๆร้อนๆ ดูปัญหากันว่าทำไปแล้วมันเป็นมีปัญหาที่ว่าไฟสูงไม่ติดมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไฟต่ำติดนะแต่ผมจะกดไฟสูง นี่ครับ โฟกัสข้างหน้าให้นะ นะครับ ไฟสูงไม่ติดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟไฟเลี้ยวก็เป็นกระพริบเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเจอว่าเป็นไฟเลี้ยวขาดนะครับ เลี้ยวขวาก็เป็นหมดเลยนะครับ พวกไฟได้ทำอะไรปกติเลยมันจะไม่ปกติเฉพาะไฟสูงนะครับ กับพวกไฟเลี้ยวแล้วก็ระบบการทำงานของตัวโคมเนี่ยไม่ครบ อ่ะเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูอีกทีนะครับ ตอนที่เราทำระบบเสร็จแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ทำระบบไฟหน้าไปแล้วนะครับ อันนี้แก้ไขเรื่องที่ไฟสูงไม่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทดสอบกันตอนนี้อยู่ไฟหน้าเราอยู่ที่ออโต้นะครับ อันนี้ระบบทำงานปกติแล้ว มาจะมาดูไฟสูงกันนะครับปึ๊บ นี่ครับ กดแล้วติดละ ไม่ได้ใช้กล่องหลอกนะครับ อันนี้เป็นระบบของแท้เลยนะครับ นี่ก็ไฟเลี้ยวก็ติดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ตัวข้างหน้านะครับ ตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เฉพาะไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือจะเป็นโหมดไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวไฟช่วยเลี้ยวก็จะติดด้วยทั้งไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวไฟช่วยเลี้ยวในโคมนะครับ ตัวระบบไฟสูงอัจฉริยะเนี่ยจะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตัวซิงค์นะครับ กดโหมดตั้งค่า อันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ รถใหม่เพิ่งเพิ่งรับเพิ่งออกรถมาก็ ตัวซิงค์สี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเมนูนิดหน่อยนะครับ เข้าไปที่รถยนต์นะครับ แล้วก็การส่องสว่างนะครับ ตอนนี้เราเปิดเป็นระบบไฟส่องสว่างที่ไม่แยงตา อันนี้เป็น enable ไว้นะครับ สามารถกดข้อมูลดูได้ ก็คือตัวไฟ matrix led นี่แหละครับ ตัวนี้จะทำงาน นะฮะ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับที่เรียกใช้บริการครับ สวัสดีครับ